สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน มาดูมาชม หรือ เต้าแหนบครับ เป็นการ ตัดหมุด ที่ย้ำคัสซีมานะครับ เราจะ ใช้สกัดตีออกเลยนะครับ สกัดตีออก โดยไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ จะสกัดตีออกเลย ใช้แก๊ส มันจะทำให้มีความร้อนเกิดขึ้นครับ แล้วก็ คัสซีเหล็กคัสซีอาจจะ เปลี่ยนรูปได้นะครับ ยิ่งตัวข้างบนนะครับนี่นะครับ ถ้าเราใช้แก๊ส ตัดนะครับ ช่วงนี้จะร้อน มันจะทำให้คัสซีช่วงนี้คดนะครับ มันจะโป่งออกครับ ร้อยทั้งร้อยครับโป่งแน่นอนครับ ผมเลยใช้ แก้ปัญหาครับ เมื่อก่อนผมเคยใช้แก๊สตัดนะครับ ตัดไม่ดีก็จะทำให้ เปลวไฟแก๊สนะครับ มันเลยไปโดนคัสซีนะครับ ขาดอีกนะครับ จะใช้สกัดตีออกเลยครับ มันไม่ต้องมีความร้อนครับ พอเราประกอบเข้านะครับ เราก็ใช้ แคมไฮลิกนะครับ ย้ำออกเลยครับ ย้ำให้แน่นครับ ย้ำสดๆเลยนะครับ ไม่ต้องลนแก๊ส จะทำให้งานเราเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ว่างานที่เราทำนะครับ เราค่อนข้างที่จะใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ตัวนี้มันเป็นเราตีรอบสองนะครับ เพราะว่ารอบแรกเราตี เต้าเต้าแหนบมันหลุดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมี มันก็จะบวมนะครับ บวมอยู่ใน ช่วงกลาง ไม่สามารถที่จะตีออกออกได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้แก๊สนะครับ มัน มันจะไม่บวมข้างในนะครับ มันจะไม่ไม่ค่อยแน่นนะครับ มีโอกาสหลุดได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ไอ้ นี่นะครับ ตรงช่วงที่เราแกะ เต้าแหนบออกครับมันจะมีแผ่นซับใช่ไหมครับพอมีแผ่นซับปั๊บ อ่า ด้านระหว่างแผ่นซับกับคัสซีมันจะเกิดสนิมนะครับ ตอนที่เราประกอบเข้านะครับถ้ามันโดนช่วงนี้เราก็จะไปยิงทรายก่อนเฉพาะจุดก่อนนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปตอนนี้เราก็ไปยิงทรายให้มันสะอาดนะครับพ่นสีเรียบร้อยแล้วประกอบนะครับ เรายิงทรายแค่เฉพาะจุดก่อนครับพอประกอบเสร็จเต้าแหนบเสร็จเรียบร้อยผมจะยิงทรายให้ทุกคันเลยนะครับ ยิงทรายให้ใหม่หมดนะครับ มันจะทำให้งานเราเรียบร้อยครับ เผื่อในอนาคตนะครับลูกค้ามาเป็นร้อยอาจจะฟาดเรียบนะครับนี่นะครับถ้าเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ มันเป็นสีคนละชั้นใช่ไหมเวลา ตอนที่เราพ่นสีนะครับ เราก็พ่นทับไปอีกมันก็ไม่ไม่เรียบนะครับ แต่ถ้าเรา ยิงทรายให้ให้เป็นพื้นเดียวแล้วก็พ่นสีเนี่ยมันจะเป็นพื้นเดียวกันนะครับมันจะงานจะเรียบร้อยนะครับลูกค้า ดูแล้วก็ประทับใจนะครับ คนทำก็ ภูมิใจนะครับ มีแต่ได้กับได้ความสุขทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็น เจ โอ แปด อี เป็นลูกค้า ด่านเกวียนนะครับอยู่ที่โคราชบ้านเราเนี่ยครับใกล้ๆครับ คัสซีสวยมากครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มีบ้างนิดหน่อยนะธรรมดาครับ แต่ไม่ไม่เยอะครับในขณะนี้ถือว่า คัสซี อ่าเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ หัวหมุดยัง ยังไม่สียังไม่ค่อยไอ้นี่เลยครับยังไม่ค่อยมีสนิมเลยนะครับ บางคันเนี่ยมาเละครับท่านผู้ชม ขณะนี้ถือว่าโอเคครับ เครื่องก็ดูแห้งดีครับยังไม่ได้ล้างนะครับ รถเก๋งก็ดู โอเคนะครับ เรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกันครับ คันนี้เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เป็นของลูกค้า ศรีสะเกษครับคันนี้ครับมาถึงก็มีลูกค้าติดจองทั้งหมดนะครับของลูกค้าศรีสะเกษ เอฟ ซี เจ็ด อี ครับคันนี้ เอฟ ซี กับ เอฟ ดี ต่างกันยังไงนะครับ เอฟ ดี คือมีหัวแคปมีที่นอนนะครับ ถ้า เอฟ ซี ก็คือเป็นหัวตนเดียวแบบนี้นะครับไม่มีที่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ นะครับสังเกตเห็นไฟเลี้ยวจะต่างกันนะครับ ใหม่จะขึ้นเป็น Dominator แล้วครับภายในก็เป็นสีดำนะครับ นี่นะครับ คันนี้ แจ๋วมากเลยครับ ภายในเป็นสีดำเดี๋ยวเก็บล้างทำความสะอาดก็ สวยครับนี่โครเมียมมาจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพคัสซีนะครับ สวยมาก คันนี้ยังสวยครับมีนิดหน่อยครับแค่ตัวนี้เองครับ ที่เหลือไม่ไม่ไม่นั่นเลยครับคัสซีสวยมาก นี่เราก็มา อ่ารื้อนะครับ เอา ส่วนประกอบต่างๆออกนะครับเราจะได้ เลื่อนช่วงล้อนะครับ เราจะเลื่อนช่วงล้อเราต้องถอดออกให้หมดครับ สายไฟเราถลก มาเก็บไว้ด้านหน้านะครับ ยิงทรายเสร็จเรียบร้อยพ่นสีเสร็จค่อยเอากลับคืนนะครับ ทางอู่เราจะเสริมแหนบให้เรียบร้อยครับมีโช้คมีแหนบไปให้เรียบร้อยลูกลูกค้า ซื้อรถจากอู่ไปไม่ต้องทำอะไรครับเติมน้ำมันเป่ากองครับวิ่งงานอย่างเดียวครับเก็บเงิน นะครับใช้หนี้ใช้สินนะครับ คัสซีสวยมากครับรถคู่นี้มาเพิ่งมาลงเมื่อเช้าเองครับ รื้อหมดแล้วครับ นี่ครับ จันโน จันโต๊ะนะครับคนขับรถแมคโครผมนะครับ งานแมคโคร รถดำไม่ค่อยเยอะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็เข้าอู่กันนะครับ มีงานให้ทำทุกคนนะครับ ทำไร่ทำสวนนะครับผมปลูกมัน คนขับว่างก็ ไปไร่นะครับเข้ามาอู่มีงานทำทุกคนครับ ไม่จำเป็นต้องไปห่วงแต่แค่งานรถอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหน้าฝนแล้วทำงานก็ลำบากนะครับค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ทำงานลำบาก รถดำจมมั่งดิ้นดึงกันลากกันนะครับโซ่ขาดกระเด็นใส่หน้ารถมั่งโอ้เยอะครับ อย่าไปฝืนเลยครับถ้างานไม่ แจ๋วจริงๆอ่ะผมไม่อยากไปครับหน้าฝน เข้าอู่ดีกว่าครับ เราอยู่ตรงนี้เราก็ได้ตังค์ครับ คนขับก็ได้ตังค์ทุกคนครับ มีเงินใช้ไม่ตกงานครับ สั่งเหล็กเข้ามานะครับ เตรียมขึ้นกระบะของคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นของ คันขาว นะครับ อืม คันนี้ก็จะจบแล้วครับ จะจบแล้ว แต่ออกไปทำสีได้ครับ คันนี้ก็ของลูกค้า อ่า สกลนครนะครับ สกลนคร เปลี่ยนจากแท่นแหนบ แต่ถุงลมนะครับ ข้างหลังถุงลมเป็นแท่นแหนบนะครับ แล้วก็ทำ กระบะ พื้นเรียบท้ายราบนะครับ หางปลาครับ ขึ้นแมคโครนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใช้แก๊สตัดก็ต้องมา เจียออกอีกนะครับ ต้องเปลืองแก๊สต้องมาเสียเวลาเจียนะครับ ใช้หินเจียมาเจียอีกรอบนะครับ ถ้าตัดเลยโดนคัสซีก็มาเชื่อมคัสซีอีก โอ้ เยอะครับ นะครับ นะครับ ง่ายมากครับ เดี๋ยวตีคันนั้นเสร็จก็ต้องมาตีคันนี้อีกรอบนะครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ พอหอมปากหอมคอนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมคงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะครับ จะสิบโมงแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ